วันนี้วันที่ 10 เมษายน 2563 ครับนะ วันนี้เอาปุ๋ยคอก นี่กำลังขนปุ๋ยคอกครับนะกำลังขนปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกจากขี้วัวนี่แหละ เอาไปใส่สวนยางพาราครับนะเพราะฉะนั้น บางคนก็จะบอกว่าการใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยในสวนยางเนี่ยทำให้ยางเป็นเชื้อราไม่จริงครับ จะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีหรือไม่ใส่ปุ๋ยยางก็เป็นอยู่ครับพวกเปลือกเน่าเปลือกแตกโรคหน้ายางเป็นทั้งนั้นแหละนะทีนี้ถ้าท่านใส่ปุ๋ยคอกนะอย่าลืมนะ3 ปีใส่ครั้งหนึ่ง แต่ของผมนี่5 ปี 6 ปีแล้วถึงจะใส่ครั้งหนึ่ง ทำไมถึง 5-6 ปีใส่ครั้งหนึ่งดูใบยางครับดูใบยางมันจะงามเกินยางพวกนี้นะยางพวกนี้นะดูใบยางครับนะให้น้ำยางมีดหนึ่งนะครับนะเกือบ2 กิโลนะบางต้น2 กิโลนะนี่ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ ฉีดพ่นด้วย EM ขยายนะ ฉีดพ่น EM ขยายที่พื้น ใส่เยอะๆใส่หลังจากฝนตกครับ EM ขยายทำง่ายๆถัง2 ลิตร1ลูกEM หัวเชื้อ M 1 ลิตรกากน้ำตาล5 กิโลนะแล้วก็เกลือ3 กิโลใส่เข้าไปครับหมักไว้15 วันฉีดพ่นไปตามพื้นดินหลังฝนตก นี่ใส่ EM ก็จะไปย่อยสลายปุ๋ยคอกให้เป็นอาหารยางพารานะครับยางพาราก็จะให้น้ำยาง2 มีดหนึ่ง2 กิโลครับ นี่สวนไม่มีปุ๋ยชนิดไหนทำได้ครับนอกจากปุ๋ยคอกนะครับสวัสดีครับ